แฟงลงมาช่วยแม่กรอกน้ำหน่อยลูก
ไม่อะ
แฟงเร็วๆเลยแม่เรียกหลายทีแล้วนะ
แม่เล่นเกมอยู่ ไม่ ไป
แฟงแม่เรียกหลายรอบแล้วก็เล่นเกมทั้งวันเลยเมื่อไหร่จะหยุดเล่นพอแล้วเอามาเลย
อะไรเนี่ย
พอเลยแม่จะเอาไปทิ้งให้หมดเลยเอาไปให้คนอื่น
อะไรอ่ะ แม่
แบบนี้แฟง แม่ต้องห้าม
โอ้ย อะไรวะ โอ๊ย
แฟงหนูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอลูก
แม่ก็แค่ไปซื้อใหม่นะ
หนูเคยคิดบ้างไหมว่าแม่ลำบากแค่ไหนที่ต้องดู
อะไรเนี่ยน่ารำคาญ
อะไรแฟง
เอาตรงๆนะคะ แม่กลุ้มใจมาก ตอนเด็กๆที่ยอมให้เขาเล่นเกมเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าเผื่อให้เขาได้ผ่อนคลายหลังจากที่ไปเรียนมาเหนื่อยมาก แต่ไปไปมาๆค่ะ ตอนนี้คือติดเกมหนักมาก ใครพูดดุด่าว่าอะไรเนี่ยไม่ได้เลย อารมณ์ร้าย ตอนนี้คอมพิวเตอร์ที่บ้านเนี่ยก็ให้เก็บหมดแล้วนะคะ แต่ไปไปมาๆสมัยนี้ก็มามีมือถืออีก ซึ่งลูกเอามือถือไปเล่นได้ตลอดทั้งวัน สามารถเล่นเกมได้ง่ายมาก เขาก็ติดเกมหนักขึ้นไปใหญ่เลยค่ะ น้องเนี่ยยอมทิ้งทุกๆอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะเล่นเกม ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่ยอมอาบน้ำ จนตอนนี้แม่กลุ้มใจมาก ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วค่ะ ลูกแม่ไม่เหมือนคนเดิมเมื่อก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้คือเขาติดเกมทั้งวันทั้งคืนอยากเล่นแต่เกม จนตอนนี้ค่ะผลการเรียนตกลงแล้วค่ะ ซึ่งมันทำให้มีผลเขาไม่อยากไปโรงเรียน แกล้งทำเป็นป่วยบ้าง เรารู้สึกกลุ้มใจมากนะคะ จนตอนนี้คิดว่าจะต้องพาลูกไปปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ เพราะกลัวลูกจะแย่ไปกว่านี้ คุณหมอบอกค่ะว่าลูกมีอาการสมาธิสั้น แล้วก็เป็นโรคติดเกมค่ะ เพราะว่าน้องมีอาการหุนหันพลันแล่น ไม่มีสมาธิ แล้วก็มีอารมณ์ร้ายนะคะ ซึ่งอาการแบบนี้เท่าที่สังเกตเนี่ยมีอาการต่อเนื่องมา 12 เดือนแล้ว คุณหมอบอกว่าอันตรายมากค่ะ คือถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆ เขาจะมีอาการ อย่างเช่นถ้ามีคนมาห้ามเขาเล่นเกมเนี่ย ก็อาจจะมีดุด่าว่าแม่ปาข้าวของใส่แม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งฟังแล้วมันเหมือนลูกเราเลยอะค่ะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นบางเคสคุณหมอเล่าว่าน้อยใจถึงขั้นขึ้นไปจะกระโดดตึกเลยก็มี แม่ยิ่งฟังแล้วยิ่งรู้สึกว่าเป็นห่วงลูกมาก แล้วก็กลัวว่าลูกจะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็เลยต้องพาไปรักษากับคุณหมอค่ะ อยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ให้คอยเช็คสัญญาณพฤติกรรมของลูกนะคะ ว่า อย่างเช่นเขาจะมีอาการประมาณนี้ค่ะ คือแอบเล่นเกมเล่นมือถือบ่อยๆ โดยที่ไม่ให้พ่อกับแม่เห็น พอเราเข้าไปห้ามไปต่อว่าไม่ให้เขาเล่นเกม เขาก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดใส่เรา ต่อว่าเรากลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกจะตั้งหน้าตั้งตารอเล่นมือถืออยู่ตลอดเวลา หรือบางทีค่ะ ก็คือจะขอเล่นมือถือจากพ่อแม่บ่อยๆนะคะ มีการแสดงอารมณ์ก้าวร้าว อารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย หดหู่เมื่อไม่ให้เล่น แต่ถ้าเกิดพ่อแม่อนุญาตให้เล่น เขาก็จะอารมณ์ดีขึ้นมา ตอนนี้ค่ะ คือเขาแทบจะไม่ค่อยสนใจกิจกรรมรอบตัวเลยนะคะ เพราะว่ามัวมีจิตใจมาจดจ่อการเล่นเกม เล่นมือถือทั้งวัน เวลาที่ทำการบ้านค่ะ เขาก็จะไม่มีสมาธิในการโฟกัสทำการบ้านเลย เพราะว่าชอบเปิดโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยควบคู่ไปด้วย ทำให้เขาไม่มีสมาธิเลยกับการเรียน มีอาการตื่นสายและอ่อนเพลียในตอนเช้านะคะ ซึ่งพอน้องเป็นเนี่ยแม่ก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลค่ะ ก็ได้พบว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยก็คือการเสพติดเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้สมองเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงค่ะ ตอนนี้แม่ก็เข้าใจค่ะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะหักดิบลูกได้นะคะ ก็เลยลองที่จะเข้าไปอยู่ในโลกของลูกค่ะ ไปดูว่าเขาเล่นเกมอะไร เกมนั้นรุนแรงไหม คือถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่ไม่ดีค่ะ เราก็ลองพยายามที่จะหาเกมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วมีความสนุกควบคู่ไปด้วยให้ลูกได้เล่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอไปด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ แม่ก็ให้น้องกินอาหารเสริมควบคู่ไปด้วย น้องมีอาการดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เล่นเกมน้อยลง แล้วก็มีอารมณ์สดใสร่าเริงมากขึ้น คนเป็นแม่สักวันหนึ่งจะเข้าใจค่ะ ว่าลูกคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ว่าเลี้ยงยังไงก็ได้นะคะ ตัวเองเนี่ยก็เพิ่งมาเข้าใจในวันนี้ที่เกือบจะเสียอนาคตของลูกไปแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าในยุคสมัยนี้เราจะไม่ได้หวังพึ่งลูกในตอนแก่เฒ่านะคะ แต่ว่าในความเป็นพ่อแม่เนี่ยเราก็จะต้อง คิดให้รอบคอบ แล้วก็ลงทุนสิ่งดีๆให้กับลูก เพื่อให้เขาได้มีอนาคตที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจน อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่จะต้องคิดเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่แม่ต้องการ